มาครับมาวันนี้ลุงต่ายพามาชมเหรียญห้าบาทนะ อืมมาแล้วมาแล้วมาแล้วชัดแล้วอืม อ่าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญอ่ามาเสียนใหญ่นะ เป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราพ่อหลวงของเรานะ อ่าข้างหน้าจะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ รัชกาลที่เก้าครับ อ่า เหรียญนี้ก็เหรียญจะหายากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วนะ เพราะว่าเขาเริ่มจะเก็บเข้าอ่าไปแกไปแกจะมึงวับวับแก ต้องขออภัยด้วยนะถ้าไม่ชัดนะ อ่าเขาจะเริ่มเก็บเข้าคลังกันแล้วอ่านะ อีกหน่อยลูกๆหลานๆก็จะไม่เห็นแล้วนะ นะลุงต่ายก็เลยมาทำคลิปให้ลูกๆหลานๆได้ดูกัน นะ ก็คือคลิปที่ลุงต่ายทำนี่ก็อาจจะอยู่ไปได้ถึงสิบปียี่สิบปีนะ แต่เหรียญนี้ ถ้าเกิด กองคลังเขาเก็บเข้า คลังไปแล้วลูกๆหลานๆก็จะไม่ค่อยได้เห็นกันนะ จะมีเหลี่ยมอยู่ตรงขอบนะขอบนะ ก็คือ ที่ลุงต่ายทำคลิปนี้ก็คือว่า อยากจะให้เก็บไว้ให้ลูกๆหลานๆได้ดูกันว่า เหรียญห้าบาท เอ๊ะเมื่อไหร่จะมีตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ๆมันจะบุบวับแบบนี้ ให้ลูกๆหลานๆได้ชมได้ดูกันว่าเออสมัยนั้น อ่าสมัยรุ่นลุงต่ายเด็กๆเล็กๆลูกต่ายเป็นหนุ่มๆอยู่นะ อ่ามีเหรียญห้าบาทชนิดนี้อยู่ด้วยนะนี่ อันนี้มีคำว่าประเทศไทย อันนะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะ นี่จะเป็นปีเดียวกับปีที่ลูกสาวของลุงต่ายเกิดเลยนะ วันนี้จะมีคำว่าห้าบาทนะ อันนี้ก็จะเป็นห้าบาทไทยก็คือทำคลิปเข้าไว้ก็ให้ อยู่ไปห้าปีสิบปียี่สิบปี ให้ลูกๆหลานๆได้เห็นกันว่าโอ้เหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะ พ่อหลวงของเราโอ้เป็นอย่างนี้นี่เองนะ โอ้ยเมื่อไหร่จะได้ กล้องจะชัดสักทีกันไม่รู้เนาะ อ่ะอ่ะก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ โทรศัพท์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ